สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการแยก partition ออกเป็น 2 ส่วนนะครับ ก็คือตอนนี้นี่ผมได้ซื้อคอมมา 1 เครื่องนะครับ ซึ่งเป็นฮาร์ดดิสก์แบบ SSD นะครับ มีความจุ 240 จิกนะครับ มันน้อยนะครับ ทางบริษัทผู้จำหน่ายก็เลยแบ่งแค่เป็นไดร์เดียวก็คือไดร์ C นะครับ เพราะว่าพื้นที่มันน้อยนะครับ และทีนี้ข้อเสียของการไม่แบ่งพื้นที่แบบนี้นะครับ แบบนี้นะ มันจะส่งผลไม่ดีกับการที่งานของเราครับถูกเก็บไว้ในไดร์ C ไดร์เดียวนะครับ ซึ่งเอาไว้เดสก์ท็อปก็อยู่ไดร์ C จะเกิดปัญหาก็คืองานหายนะครับ ถ้าเกิดว่าลง Windows ใหม่ หรือว่าเกิดคอมเข้าไม่ได้แบบนี้นะครับ ได้มีโอกาสได้ลง Windows ใหม่นะครับ ข้อมูลเราจะหายไปนะครับ แต่ถ้าเราแบ่งเป็นไดร์ C แล้วก็ไดร์ D เอาไว้เก็บข้อมูลนะครับ เวลาลง Windows มันจะกระทบแค่ไดร์ C เท่านั้นนะครับ ไดร์ D ถ้าไม่ตั้งใจลบมันก็จะไม่หายข้อมูลเราก็จะยังอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องนี้นี่ครับผมจะแบ่งแยกนะครับ ถึงแม้จะมีน้อยก็จริงนะ แต่ผมก็จะแยกมาสัก 50-60 จิกเพื่อที่จะได้เก็บข้อมูลสำคัญไว้นะครับ ซึ่งเครื่องนี้นะครับก็ถอยมาใหม่นะครับ เพื่อที่จะเอามาทดสอบกับ Windows 11 เลยนะครับ ผ่านเกณฑ์ทุกอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองแบ่ง partition ให้ดูนะครับ ให้ไปที่คลิกขวาที่ปุ่ม Start นะครับ คลิกขวานะครับ Windows 10 Windows 11 เหมือนกันเลยนะครับ เลือก Disk Management นะครับ จากนั้นเราก็จะเจอครับเห็นไหม Windows ครับ Drive C ตรงนี้นะครับ Drive C นี่นะครับ ส่วนตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เป็น Windows เขาสร้างขึ้นมานะครับ เวลาเราแบ่ง partition ตอนลงที่แรกนะครับเขาจะแบ่งเป็นส่วนๆนะครับ ตอนนี้ผมต้องการที่จะแบ่ง Drive C ออกเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็ต้องทำการคลิกขวาที่ Drive C นะครับ คลิกขวาที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมดูตรงนี้ง่ายกว่านะครับ คลิกขวา Drive C แล้วก็เลือก Shrink Volume ครับ หมายความว่าแยกนะครับ แยกออกไปอีกนะครับ Shrink Volume นะครับ รอสักครู่นะครับผม ในที่นี้นะครับ ผมต้องการแบ่งแค่เป็น2นะครับ ตัวนี้ด้านบนคือพื้นที่ทั้งหมดนะครับ พื้นที่ทั้งหมดนะ แล้วก็ถัดมาก็คือพื้นที่ที่สามารถใช้ได้นะครับ ถ้าผมเอาหมดนี่เลยนี่ไดร์ C จะเก็บอะไรอีกไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมต้องเหลือไว้ให้ไดร์ C สัก 5-60 จิกนะครับ หน่วยเป็นเมกะไบต์นะครับ ก็หารเอานะครับ หารเอาก็ได้อยากได้กี่จิกครับก็เอาง่ายๆนะครับ ถ้าเป็น 10,000นะครับ ถ้าตัวเลขตัวนี้เป็น 10,000 ก็จะประมาณเกือบ 10 จิกนะครับ เกือบ 10 จิกนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเป็น 100,000 นะครับ 180,000 ก็คือ 180 จิกประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะ 180,000 นะครับ 1024 เมกะไบต์เป็น1กิกะไบต์นะครับ เพราะฉะนั้น 100,000 นะครับ 100,000 เมกะไบต์นะครับ หน่วยเป็นเมกะไบต์ 100,000 เมกะไบต์จะได้เท่ากับประมาณ 100 จิกนะครับ 10,000 ก็10 จิกนะครับ 80,000 ก็ประมาณ 80 จิกนะครับ กะคร่าวๆนะครับ กะคร่าวๆนะ ถ้าอยากได้แม่นๆก็หารเอานะครับ ผมจะเอาสักเอา 100 ดีกว่านะครับ 100 เลขกลมๆครับ 100,000 นะครับ 100,000 หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน มันก็จะประมาณเกือบ 100 จิกนะครับ จริงมันเยอะกว่านี้นะครับ แต่ผมคำนวณเอาเลยประมาณนี้ละนะครับ จะไว้ประมาณนี้ 100,000 นะครับ กด shrink เลยนะครับ ตั้งใจนะครับ ดูดีๆนะ ถ้าคุณใส่เลขผิดคุณ shrink ไปแล้วมันแยกออกเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีปัญหานะครับ เอาให้ดีๆนะครับ100จิกนะครับ100,000ประมาณนี้ shrink นะครับ มันก็จะแยกออกมาให้นะครับ ได C ก็จะขาดไปอีกท่อนหนึ่งนะครับได C นะขาดไปอีกท่อนหนึ่งได D ก็จะมาอยู่อีกท่อนหนึ่งนะครับ เห็นไหมนะครับ ได C ก็จะเหลือ 140 จิกนะครับนี่คือได C ที่เรา shrink ออกมานะครับ นี่คือส่วนที่เราแยกออกมาเห็นไหมครับได C ก็จะหุบลงเหลือ 140 ครับ ส่วนตัวนี้นี่ที่ผมว่าประมาณ 100 จิกนะครับ ก็จะเป็นเหลือประมาณ 97 นะครับ เป็นไดเปล่านะครับ ผมอยากทำเป็นได D ทำยังไง คลิกขวานะครับ คลิกขวาตรงไดเปล่าตรงนี้นะ ส่วนตรงนี้ได C มันมี Windows แล้วนะครับ คลิกขวาตรงไดเปล่านะครับ ตรงไดนี้นะครับ แล้วก็ new นะครับ new simple volume ครับ new นะครับ แล้วก็ next ไปนะครับ ขนาดเอาเท่าไหร่นะครับ ขนาดก็เอาเท่านี้ละนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็คือผมจะสร้างไดเดียวนะครับ next ไปนะครับ ชื่อไดครับ ได้อะไรครับ ได้ D นะครับ ถ้าไม่ชอบก็ติ๊กใหม่นะครับ จากนั้นก็ next ไปอีกนะครับ รูปแบบครับเป็น NTFS นะครับ ก็ถูกแล้วนะครับ ชื่อไดครับ ชื่อไดก็ตั้งชื่อใหม่ก็ได้ ถ้าไม่ตั้งก็จะเป็น new volume ครับ แต่ผมจะตั้งเป็น data โอเคนะครับ เป็น data นะครับ ตั้งเป็นอะไรก็ได้นะครับ next หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ finish นะครับ โอเคครับ ผมก็จะได้เป็นได C แล้วก็เป็นได D ออกมานะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูที่ This PC ดูซิ เห็นไหมครับ ผมก็จะได้ได C ออกมานะครับ แล้วก็มีพื้นที่เหลือไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ได D นะครับ แล้วคำถามถัดมานะครับ บางคนคิดว่าทำแล้วจะทำให้ Windows มันพังไหมนะครับ มันไม่พังนะครับ มันเป็นเพียงแค่การหุบนะครับ เอาไดที่มีอยู่ทั้งหมดยุบลงไปนะครับ แล้วก็ซอยส่วนที่เหลือออกมา แล้วก็สร้างเป็นได D เพิ่มเติมเท่านั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ใครที่ได้คอมมาใหม่ๆ เหมือนของผมนี่ ถ้าไม่มีได D ก็ทำแบบนี้นะครับ ข้อมูลอยู่ในได D ไม่หายนะครับ เอาไปให้ช่างลง Windows เขาก็จะ format แค่ได C ไดเดียว ส่วนได D ยังคงอยู่นะครับ แต่ถ้าซื้อมาใหม่แล้วมีได C ไดเดียวแบบนี้เนี่ย โอกาสข้อมูลหายมีแน่นอนนะครับ บางทีtaskbar หาย Start Menu ไม่มีนะครับ เข้า Windows ไม่ได้นะครับ ไปร้านเขาลง Windows ใหม่สวยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ